นะครับแล้วความคาดหวังในอนาคตอยากจะเพิ่มทักษะอะไรให้กับผู้เรียนส่วนใหญ่เป็นทักษะการใช้แหล่งเรียนรู้เนาะเป็นทักษะของการสื่อสารนะครับ มีบางบางอำเภอเป็นเรื่องของการ หลายหลายอำเภอเป็นเรื่องของการคิดวิเคราะห์นะครับการคิดอย่างมีวิจารณญาณอันนี้เป็นทักษะในการอยู่ร่วมกันเป็นทักษะหลายๆทักษะนะครับทั้งการแต่ที่หันขาดไปคือทักษะด้านการสื่อสารเนาะแต่ที่จะมีของเชียงดาว นิดหน่อยที่ว่าเรื่องของการใช้ภาษาถิ่นนะครับเพราะฉะนั้น การใช้ภาษาถิ่นทำให้ การ สื่อสารนะครับอยู่ในวงจำกัดเพราะฉะนั้นสื่อที่เราควรจะทำ ก็น่าจะไปตอบโจทย์ตรงนี้ว่าเราจะพัฒนาอย่างไรนะครับคือถ้าการใช้แหล่งเรียนรู้ผู้เรียนจำกัดอยู่เฉพาะแหล่งเรียนรู้ในชุมชนก็จะเห็นเฉพาะบริบทของชุมชนแต่ไม่ได้เปิดโลกทัศน์ ครับแต่ตอนนี้เราสามารถถ้าเราสื่อทำสื่อ ที่เป็นเทคโนโลยีเราสามารถยกโลกอินเทอร์เน็ต ขึ้นไปนะครับที่มันอยู่ในอินเทอร์เน็ตขึ้นไปบนดอยได้นะครับยกทะเลขึ้นไปสอนบนดอยได้ครับนักศึกษาจะเห็นความแตกต่างและเปิดโลกทัศน์นะครับกิจกรรมการเรียนการสอนของเราเหมือนกันจะต้องออกแบบกิจกรรมซึ่งในการออกแบบการเรียนรู้เนี่ย จะเห็นว่าการออกแบบการเรียนรู้จะต้องประกอบมันมีทักษะปลายทางที่เราอยากจะให้ผู้เรียนเกิดนะครับจากนั้นเนื้อหาอะไรล่ะที่จะทำให้ผู้เรียนเกิดทักษะนั้น แล้วตอนนี้มีเทคโนโลยีไหมที่ช่วยในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้กับผู้เรียนได้นะครับ กิจกรรมต่อไปอยากจะให้ท่าน เลือกนะครับตอนนี้ก่อนที่เราจะไปเบรกเนาะเลือกหนึ่งกิจกรรม หนึ่งทักษะที่ท่านอยากพัฒนาผู้เรียน นะครับท่านเลือกแค่อันเดียว อยากทักษะด้านไหน ด้านภาษา เนี่ยถ้าเอาด้านภาษาแล้วท่านจะใช้เนื้อหาอะไรสอน แล้วสื่อที่ท่านใช้สอนจะเป็นสื่อประเภทไหนสื่อเทคโนโลยีประกอบไหมนะครับตอนนี้เป็นโจทย์ที่จะให้ท่านคิดต่อนะครับคิดต่อว่ากิจกรรมที่ท่านจัดการเรียนการสอนท่านจะเพิ่มทักษะอะไรให้กับผู้เรียน นะครับใช้เนื้อหาใดในการจัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียนและสื่อเทคโนโลยีที่ท่านใช้ประกอบท่านจะใช้สื่อประเภทไหนนะครับสามกิจกรรมสามอย่างครับโจทย์มีสามข้อนะครับข้อหนึ่งคือ ท่านจะพัฒนาทักษะของผู้เรียน ทักษะใดนะครับเลือกมาแค่หนึ่งทักษะที่ท่านเพราะตอนนี้เราเข้าก้าวเข้ามาสู่ในโลกของไอทีแล้วนะครับเพราะว่าสื่อถ้าเป็น สื่อสื่อเดียวนะครับรูปภาพอย่างเงี้ยใช้ครูใช้บุคคลเนี่ยอาจจะน้อยเกินไปนะครับอาจจะต้องเป็นสื่อมัลติมีเดียสื่อผสมที่ใช้เทคโนโลยีมาใช้ร่วมประกอบด้วยครับอย่างเช่น เราจะสอนเรื่องของการ อันนี้เป็นเรื่องของภาษานะครับ ตัวอย่างนะครับ เนาะอันนี้จะภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยแล้วแต่นะครับ อาจจะภาษาไทยก็ได้แต่เป็นเรื่องของทักษะการสื่อสารนะครับ ใช้เนื้อหาในการสอนคือคำศัพท์เกี่ยวกับสัตว์นะครับ เทคโนโลยีที่ใช้วิธีการสอนก็คือ ใช้ให้ผู้เรียนนะครับ ออกเสียง ออกเสียงสัตว์นะครับ แต่ละประเภท แล้วก็ออกเสียงชื่อสัตว์แต่ละประเภทนะครับ มีการแสดงบทบาทสมมุติไหมนะครับ มีการแสดงท่าทางก่อนนะครับ มีการแสดงท่าทางแล้วให้ผู้เรียนตอบว่าเป็นสัตว์ประเภทไหน อันนี้เป็นกิจกรรมที่ครูออกแบบวิธีการสอนนะครับ แล้วสื่อเทคโนโลยีที่ท่านใช้ ถ้าท่านจะสอนเรียนเรียนเสียงสัตว์ เปิดเสียงแมวไป แล้วถามผู้เรียนอ่าเสียงอะไรครับเนาะ แมวครับเนาะเปิดเสียงอะไรแมวอย่างเงี้ยเนาะมันก็แมวครับอ่าแมวสะกดยังไงภาษาอังกฤษคือ cat นะมาเนี่ย อันนี้คือทักษะกิจกรรมที่จะออกแบบในการจัดการเรียนการสอน แล้วก็สื่อที่ใช้นะครับ มีวิดีโอนิทานสัตว์ไหมนะครับเอามาเปิดให้ดูนะครับ หรือว่ามีแอปพลิเคชันมาเลย ประยุกต์เลย เรียนผ่านแอปไปเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ กิจกรรมของท่านหลังจากที่ท่านไปทำ รับประทานเบรกขึ้นมาเนาะรูปนะครับตะกี้จำได้เนาะว่าทักษะอะไรบ้างที่เราคาดหวังจะให้ผู้เรียนมีเกิดเลือกมาหนึ่งทักษะแล้วท่านมาออกแบบกระบวนการจัดการเรียนรู้ ซึ่งประกอบด้วยเนื้อหาที่จะสอน เทคนิคที่จะสอนที่จะใช้ในการสอนและก็สื่อเทคโนโลยีที่ต้องการจะใช้นะครับหนึ่งเรื่องหนึ่งเรื่องเท่านั้นก่อนที่เราจะไปขึ้นทฤษฎีจ๋าๆนะครับ หลังจากรับประทานอาหารเราอาจจะ
กศนความมั่นใจนะครับ ทักษะที่เราต้องการที่จะพัฒนาผู้เรียนคือทักษะการคิดวิเคราะห์ครับ ในที่อ่าและก็คิดว่าเนื้อหาวิชาที่จะนำมาพัฒนาเนี่ยคือเรื่องของ ส่วนผสมอ่าส่วนผสมทางการตลาดนะครับหรือ สี่ พี นะครับในรายวิชาการพัฒนาที่มีความมั่นคงของระดับมปลายนะครับ แล้วก็วิธีการสอนหรือเทคนิคการสอนเนี่ยทางเราจะเลือกใช้นวัตกรรมที่เรียกว่า ออ อา โอ อาร์ เอ บวกกับ Problem Based Learning นะครับ ออ ร่า คืออะไร ออ ร่า จะประกอบไปด้วย observation นะครับ reflection และ application นะครับ วิธีการที่เราจะทำ observation หรือ observe เนี่ยคือเราจะทำคลิปหรือว่าสร้างคลิปขึ้นมานะครับเพื่อกระตุ้นให้กับผู้เรียนคิด จะเป็นคลิปในเรื่องของกรณีศึกษาหรือเหตุการณ์จำลองสั้นๆนะครับประมาณ สามถึงห้า นาที กระตุ้นให้นักเรียนคิดครับพอนักเรียนคิดแล้วจะเกิดอะไรขึ้นจะเกิดตัว R ครับหรือ reflection คือผู้เรียนจะมี การเขาเรียกว่าอะไรอะแลกเปลี่ยนกับกับผู้สอนนะครับ โดยใช้วิธีอะไร แล้วก็โดยใช้ problem based learning โดยใช้คำถามกระตุ้นให้ผู้เรียนเกิดการคิดนะครับ แล้วก็มีการโต้ตอบกับผู้ผู้สอนนะครับ และสุดท้ายแอปพลิเคชันหรือการนำไปใช้นะครับ การนำไปใช้เนี่ยเราใช้ ถ้าอย่างบางหัวข้อของ สี่ พี เนี่ยมันอาจจะยากยุ่งยากนิดนึงหรือเป็นไปได้ยากในการที่จะนำไปใช้ในชีวิตจริงนะครับ ดังนั้นเราจึงใช้แอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Blue Gate นะครับ เป็นการใช้เกมออนไลน์นะครับ เพื่อเข้ามาอ่าเป็นตัวที่ทำให้ผู้เรียนเนี่ยกระตุ้นให้ผู้เรียนเนี่ยเกิดการนำไปใช้นะครับ และทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเราจะใช้ Prezi นะครับเป็นแอปพลิเคชันหลักในการ อ่าสร้างสื่อการสอนนั่นเองครับ ขอบคุณครับ Observe ครับ
สื่อเทคโนโลยีจะไม่มีแต่วิดีโออย่างเดียวนะครับ
ก็คือว่าเราจะสร้างสื่อกระตุ้นให้ให้เด็กรู้เนี่ยครับ
เว็บไซต์นะครับแอปพลิเคชัน ต่างๆ เกมที่ทำมาจากเกมมือถือเนี่ยนะครับท่านสามารถออกแบบได้สื่อเทคโนโลยี
แล้วก็ R ก็คือ reflect ก็คือเด็กจะได้โต้ตอบเรียนรู้ react กับเราเนี่ยครับ
เพราะฉะนั้น
แล้วก็ A คือ application ก็คือการนำไปแอปพลิเคชัน
ใน part นี้นะครับถ้าท่านเป็นครูที่จะออกแบบการเรียนรู้ได้
การนำไปใช้ใช่ครับ
หรือจัดการเรียนรู้ได้ ท่านต้องมีความรู้ในสามด้าน
โอเคครับ observation เนาะ
นะครับ
ครับ observe แล้วก็
ด้านแรกครับด้านเนื้อหา
reflect แล้วก็ application
นะครับ
ครับ
content
ครับ
knowledge เพราะฉะนั้น ตอนนี้สิ่งแรกที่ครูจะต้องมีคือความเชี่ยวชาญในเนื้อหาเพราะฉะนั้น
พยืม เดี๋ยว
ท่านจะต้องวิเคราะห์หลักสูตรนะครับของเราใช้หลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มีห้ากลุ่มสาระนะครับ ท่านจะต้องมีความเชี่ยวชาญในด้านเนื้อหา แต่ละรายวิชาที่ท่านจะสอน ท่านจะต้องมีความรู้อย่างดีเนาะถึงจะออกแบบการสอนได้ ท่านจะต้องมีความรู้เรื่องของเทคนิคนะครับเทคนิคเรื่องของการศาสตร์การสอนวิธีการสอนต้องมีความรู้นะครับ วิธีการสอนมี problem based learning สามอย่างสามหมวดที่ท่านจะต้องทำนะครับ ก็คือต้องมีความรู้ในเรื่องของวิธีการสอน รู้ในเรื่องของเนื้อหา แล้วก็รู้ในเรื่องของสื่อเทคโนโลยีที่จะใช้ อันนี้เป็นการออกแบบการจัดการเรียนการสอนที่ใช้สื่อเทคโนโลยีในการจัดกระบวนการเรียนรู้ครับท่านจะต้องรู้จักสามก้อนนี้ครับ ถ้าท่านบูรณาการสามก้อนนี้ได้ ท่านจะเห็นว่าตะกี้มีหลาย ๆ กลุ่มถามว่า บัตรเอาเป็นเซตได้ก่อน บัตรเอาเป็นเซตได้ก่อนบัตรเอาเป็นเซตก็ได้ แต่มันมีสามก้อน ถ้าออกแบบเป็นเซตท่านจะมองภาพได้ง่ายขึ้น มองภาพได้ชัดขึ้น เนื่องจากมันมีความซ้อนทับกันอยู่ว่า เนื้อหากับวิธีการสอน ท่านจะต้องวิเคราะห์เนื้อหากับวิธีการนำเสนอการสอนให้สอดคล้องกันเหมาะสมกัน เพราะฉะนั้นมันจึงมีส่วนที่ซ้อนทับกันอยู่นะครับ เรื่องของเนื้อหากับเทคโนโลยีนะครับเราต้องเหมาะสมกันกันนะครับ การนำเสนอสื่อไหนเป็นวิดีโอ สื่อไหนจะนำเสนอเป็นภาพนิ่งนะครับ จะใช้ใช้เกมในการจัดนะครับเพื่อเหมาะสมกับเนื้อหานะครับ เทคโนโลยีกับวิธีการสอนก็เหมือนกันนะครับ ผู้เรียนกลุ่มเป้าหมายก็ต้องวิเคราะห์เหมือนกันว่า ผู้เรียนใช้สื่อนี้ได้ไหมอายุขนาดนี้นะครับ ผู้เรียนเป็นผู้ใหญ่แต่ใช้เกมเกมของเด็กนะครับ เกมที่ถ้าผู้ใหญ่เกมอาจจะต้องเพิ่มทักษะในการประสาทสัมผัสเรื่องของการคิดวิเคราะห์เพิ่มขึ้นมา แต่ถ้าเป็นผู้เรียนที่เป็นเด็กเราใช้เกมที่เน้นความสนุกสนานความบันเทิงแต่สอดแทรกไปเป็นระยะระยะ อันนี้มันเป็นเรื่องของจิตวิทยาตัวเองนะครับจิตวิทยาการสอนตัวเองนะครับ